ต่อไปครับบัดนี้ คนใต้ใจถึง แขสอพ่อ สำโรงเหนือ ตั้งด่านรีด สดอย่างเดียวครับ
ชอบของสภ.สำโรงเหนือ
ใช่ครับแล้วก็มีมีพวกใส่เหมือนคอมมานโดด้วยห้าพันบาทอะไรแบบนี้แต่แต่จะที่มันมืดหน่อยข้างนอกคนเดียวคนเขาเรียกทีละคน
อืม อันอันนั้นที่พูดอ่ะ เป็นตำรวจหรือเป็นอาสา
เป็นตำรวจว่าเป็นตำรวจที่ใส่โม่งมีแกอยู่คน
เอารถตรงนี้เลยนะเดินลงมากดตรงนี้เลยอ๋อมันก็อยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม
กสิกร ใช่ครับแล้วกล้องอยู่ตรงนี้ นะ
อ๋อนี่ในกล้องนี่ไงฮะ อ๋อ
อ๋อ
นี่ฮะกล้องอยู่ตรงนี้เลยฮะหน้าตู้ เอ ที เอ็ม เลยนี่ไงกดตรงนี้
ใช่
นะ ตู้ตู้อะไรฮะที่กดแบบนั้นชี้ได้ชี้
กสิกรครับพี่
ชี้ชี้ชี้หน่อยเดินก็ไปชี้หน่อยไม่เดินก็ไปอีกเดิน ตรงนี้นะอันนี้ใช้ใช้โทรศัพท์กดใช่ไหม
อ่ากดเงินไม่ใช้บัตรต้องใช้โทรศัพท์
อ่าต้องใช้โทรศัพท์สแกนนะไหมอ๋อโอเคนี่ฮะอาสาอยู่ตรงนี้เลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
อยู่ฟุตบาทนี่เลย
ใช่ครับ
อ่าโอเค
อยู่หลังผมเลยผมกดเงินอยู่เขาอยู่ข้างหลัง
อ่า อ่าฮะอยู่ข้างหลังเลยอ๋อคิดว่าอยู่ไกล อ่าชี้ไหมน้องชี้ทีชี้ชี้ที เออชี้ชี้ชี้อ่าชี้ชี้ทีชี้ที
นี่เลยครับ
อ่าตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โหคนเยอะมากวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์
ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นน่าจะเป็นรถอย่างนี้แหละใช่ใช่เป็นรถแบบนี้
ไม่มั่นใจ เออเออ เออเป็นรถตารถอ๋อรถ
แต่จำป้ายไม่ได้
ตรงนี้นะที่เขาพาพา
อ่าห้องนี้
ใช่ใช่
ผู้ต้องหาเข้าไปวันนั้นื
อ ม
โอ้คนนั่งนี้หมดเลย
ครับอันนี้เป็นห้องปฏิบัติ การสายตรวจงานป้องกันปราบปรามสภ.สำโรงเหนือ จังหวัดสมุทรปราการ ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง
ผู้หญิงที่โดนเหมือนกับผมคนนึงแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเขา
อืมอายุเท่าไหร่ครับประมาณผู้หญิงคนนั้น
อุ้ยประมาณผมว่าน่าจะประมาณยี่สิบนิดๆอ่ะ ยังเด็กอยู่เลย
อ๋อเขาโดนข้อหาอะไรนะ
บุหรี่ไฟฟ้าเหมือนกัน
บุหรี่ไฟฟ้าเหมือนกันเป็นตัวเลยใช่ไหมหรือว่าน้ำ
เป็นเป็นตัวครับพี่เขาดูตัวบุหรี่ไฟฟ้า
อืมอืมเป็นตัวเลยอ่าเป็นเฟสไฟฟ้าเลย
เป็น ตรงนี้แหละ
อ่ามาคุย อ่าเอาเอามาแล้วมาคุยกันตรงนี้
ใช่ครับคือตอนที่ผมออกวันนั้นเลี้ยวขวา
อืม ครับ ครับ
เนี่ยเฉียงตรงนี้
อ๋อมาอยู่ตรงนี้
แล้วแล้วฝั่งนี้ก็มีมีมีญาติญาติรอ
ญาติญาติมารอ
ใช่
เยอะเลย
ญาติญาติรอปกติเลยครับ
อืม
ว่าจะเสียหรือเปล่านะ
อืม
กล้องวงจรครับที่
ก็คือตำรวจที่ปิดหน้าปิดตาวันนั้นอ่ะพาเรามาคุยตัวต่อตัวตรงนี้
อืม
สรุปก็คือเขาเรียกเขาเรียกให้เราหาเงินมาให้ห้าพัน
ใช่ครับเขาบอก
ไม่มีอำนาจมาจับมามาปรับเรานะ
นั่นเลย
เออ
เป็นที่เขาเป็นคนเรียกเองเลยครับ
เออแต่แต่ไอ้ใส่ไอ้โม่งวันนั้นบอกว่าเป็นค่าปรับ
ใช่ครับ
แต่ค่าปรับตรงเนี้ยจ่ายเป็นเงินสดให้กับอาสา
ใช่ครับ
ไม่ได้จ่ายให้พนักงานสอบสวน
ไม่ได้จ่ายให้พนักงานหรอก
ไม่มีใบเสร็จ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีใบแจ้งข้อหาอ่า
ใช่ มีแต่สลิปที่ผมกดเงินในไลน์ บี เคนี่แหละ
อื
นั่นเห็นไหมครับ
ม
นี่ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมตำรวจถึงปิดหน้าปิดตาทำไมตำรวจถึงขยันตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับ พนักงานสอบสวนนั่งอยู่บนโรงพัก ถามว่าท่านทำงานไหมทำงาน แต่ถ้าเอากันจริงๆอ่ะสิบกว่าคนวันนั้นอ่ะ ถ้าทำสำนวนส่งจริงๆพนักงานสอบสวนไม่ได้หลับแน่นอนนะครับ
ของไลน์นะฮะถ้าทำสำนวนทำเอกสารส่งพนักงานสอบสวน สามวันก็ไม่เสร็จ สามวันก็ไม่เสร็จ มันเป็นเรื่องยากมากยิ่งเป็นน้ำยา บุหรี่ไฟฟ้านี่ต้องไปตรวจพิสูจน์อีกนะฮะต้องส่งเข้าไปตรวจ โอ้หลายอย่างนะฮะขั้นตอนนะฮะ ขั้นตอนหลายอย่าง บุหรี่ไฟฟ้านี่จะประกันตัวแพงนะฮะสองหมื่นถึงสี่หมื่นบาท แต่ชั้นศาลจริงๆก็ปรับไม่เกินหนึ่งพันบาทนั่งประมาณนั้นแหละฮะประมาณ อ่ะใครมี เรื่องอะไรนะฮะใน เขตสำโรงเหนือนะฮะเขตพระจอบสำโรงเหนือ ก็ยินดีฮะไปยังเพจนักรบด่านเถื่อนก็ได้นะฮะ ร้องเข้ามาได้เลยฮะหรือเอาเพจสืบสวนข่าวอาชญากรรมก็ได้นะครับ ของผิดกฎหมาย นะ ทุกอย่าง นะดูที่ว่าในพื้นที่ของท่านเนี่ย สะอาดหรือยัง นะฮะ ต้องให้พื้นที่ของท่านนะ นี้ก่อนนะฮะให้สะอาดก่อนนะฮะก่อนที่จะไป ดูตามถนนท้องถนน นะ โรงพักเพื่อประชาชน กระจกติดฟิล์มเรียบร้อยเชื่อไหมห้องนี้ ครอบครัวลูกเมีย เดือดร้อน เป็น ที่พึ่งของประชาชนดีกว่า
เดือดร้อนระยะยาวนะ
โอ้นะ
ไม่ใช่ระยะสั้นๆถ้าเกิดเรื่องขึ้นมาแล้ว
ใช่ เดี๋ยวไว้ที่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะเข้าไปในห้องพนักงานสอบสวนโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวรายงานความคืบหน้าให้ฟัง